จะพาเพื่อนๆมาชม รีโว่ สองจุดแปด ครับ โอ้โห ป๋าใส่ของมาประมาณหนึ่งตันกว่าๆเองนะเนี่ย <laughs> แต่ดูดิ นี่บรรทุกแค่ตันกว่าๆนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ทำไมย่อได้ขนาดนี้เนี่ย ปาด ดูสิ โอ้โห รถเดี๋ยวนี้เขาจะต้องย่อกันขนาดนี้เลยนะเนี่ย ดูดิ อือหือบรรทุกแค่ตันกว่าๆสองนิ้วรอดไม่ได้อ่ะ ใช้ยาง สิบห้านะครับ สองสองห้าเจ็ดห้า ขอบสิบห้าครับ ปาด เพลาลอยครับ ดูดิ โอ้โห มีช่วงเด้งแค่สองนิ้วเองอ่ะ ดูดิ แหม ป๋าใส่ของมาแค่ตันกว่าๆนะครับนะฮะ เพื่อนๆอยากเห็นช่วงล่างใช่ไหมนี่ครับ รหัสดาวหนึ่งสามห้าห้านะครับ ป๋าออดกะละแมนะฮะ ให้เพื่อนๆดูครับ ดูทรง <laughs> เห็นรถแล้วต้องบอกว่า ทรงรถสมัยนี้นี่ ยอมใจเลยนะครับนะฮะ ดูเลย ทรงเตี้ยแป๊กเลย เขาฮิตกันสายย่อนะครับ คันนี้ รีโว่ สองจุดแปด ครับนี่ฮะ โอ้โห อยากเห็นช่วงล่างแล้วใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูช่วงล่างนะ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ดู นี่ช่วงล่างคันนี้ อือหือ ตรงเตงเป็นบุตเหล็กนะครับ อาจจะระบีได้นะฮะ มีโชคไขว้ครับคันนี้ครับ แหนบ ชุดบนมีแค่สามแผ่นนะครับ อ่า แหนบชุดล่างก็จะมีอยู่ประมาณสอง สี่ หก แปด เก้า สิบแผ่น โอ้โห ทรงย่อน่าดูเลยนะครับ เตี้ยแป๊กเลยอ่ะ บ้า ทำไมจะย่อได้ขนาดนี้เนี่ย ดูดิ อือหือ แต่ก็ยังมีช่วงเด้งนะครับนะฮะ คันนี้ป๋าไม่ได้ใส่ลูกยางนะครับ โอ้โห เตี้ยมาก <laughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อ นี่นะครับนะฮะ รถคอกสมัยนี้เขาแต่งกันได้หล่อๆมากๆเลยนะครับ นี่ป๋าก็ใส่ของมาแค่ตันกว่าๆเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตรงนะ เป็นไม้ไผ่ที่เอาไว้สำหรับวิ่งงาน สับปะรดนะครับ เวลาเขาวิ่งงานสับปะรดเนี่ยเขาจะต้องมีไว้ ไม้ตรงก็จะมีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด อันอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ นี่ <laughs> เพื่อนๆดู ดูทรงก่อน เตี้ยมาก <laughs> ทรงเตี้ยมากนะฮะ เออ ฝูงบินตะนาวสีครับ ออสกระแมรั้วซิ่งนะฮะ นี่ ของป๋าออสเราเลยนะ นี่ครับ สุดยอด นี่ยางอะไหล่ล้อหน้ามีครับ อยู่ด้านหน้านี่นะฮะ พกไว้ด้วยนะครับ สุดยอดเลย ข้างหน้าเขาก็น่าจะโหลดมา โห มีช่วงเด้งอยู่แค่นี้เอง ล้อหน้านี่น่าจะใช้ล้อสิบแปดนะครับ ขอดูเบอร์ยางนิดนึงสองสองห้าสี่ห้าขอบสิบแปดครับ นี่ เป็นไงล่ะ รีโวครับ สองจุดแปด นะฮะ โอ้โห นี่แหละครับนะฮะสายรถคอก สายรถทำมาหากิน รถเงินแสนทำเงินล้านได้ เอ้ย สองจุดแปดคันนี้ หล่อมาก <laughs> ดูดิ เห็นช่วงล่างของเขาแล้ว ผมก็ยังงงๆนะเนี่ยว่าทำไมย่อได้ขนาดนี้เนี่ย ดูดิ เห็นไหมฮะ โอ้โห สองนิ้วแหย่ไม่ได้อะ <laughs> เขาทำสายย่อสวยนะครับ นี่ให้ดูทรงแหนบด้านหน้าครับ เห็นไหม อือหือ ชุดแหนบมีแค่สามแผ่นด้านบนนะฮะ นี่แหละครับ ทรงรถนะครับ สำหรับรถป่าเนี่ยนะฮะ ผมเคยเห็นเขาบรรทุกนะครับ สี่ห้าตันเขาก็ใส่ได้นะฮะ ทรงเตี้ยมากเลย เห็นไหมฮะ การปรับแต่งรถนะครับนะ แต่ละคนเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบปรับแต่งให้มันยกสูง ขับนิ่มๆก็ได้นะฮะ บางคนก็อยากให้โหลดเตี้ย ขับเข้าโค้งดีนะครับ แต่ละคนก็มีเหตุผลแตกต่างกันไปเนาะ เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยคิดไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเลยที่ผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูช่วงล่าง ของรถที่เขาปรับแต่งมาแล้วเขาใส่น้ำหนักได้ประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูเอาไปเป็นตัวอย่างได้ด้วยนะครับ โอ้โห มีลำโพงด้วยฮะคันนี้ นี่ <laughs> ป๋าใส่ลำโพงด้วยด้านหน้านะครับ เอาไว้สำหรับเปิดโป้งชึ่งกันนิดนึง เป็นไงล่ะ สองจุดแปด สีนี้สวยนะ สีขาว หลายคนก็ชอบรถสีอื่นนะฮะ สีเทาก็มี บางคนก็ชอบรถสีขาว โอ้ นี่ก็ใส่ฉากเลส นี่ถ้าวิ่งพาณิชย์วิ่งได้ทุกอย่างนี่ก็ใส่ฉากเลสก็ดีนะครับ เพราะฉากเลสมันไม่ขึ้นสนิมนะ ถ้าเราไปทำคอกนะครับ เราก็สามารถบอกร้านคอกได้ว่าเราอยากได้ฉากเลสนะฮะ เขาก็จะคิดเงินเพิ่มนิดนึงนะ แต่ว่าฉากเลสเนี่ยมันดีตรงที่ เวลาที่เราใช้ฉากเลสแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปบรรทุกของหรือว่าเราใช้รถไปนานๆเนี่ยนะครับ ฉากเลสเนี่ยมันไม่มีสนิมนะฮะ สนิมมันก็ไม่ไหลลงมาโดนรถนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ฉากเลสนะ เวลาเราวิ่งไปสักปีสองปีเนี่ยนะครับ ใต้เหล็กฉากเนี่ยมันจะมีสนิมเกิดขึ้น เมื่อใต้เหล็กฉากมันมีสนิมเกิดขึ้นปุ๊บนะ สนิมมันก็จะไหลมาโดนรถเรา ทำให้รถเราเหลืองได้นะครับ มันก็จะเป็นคราบเหลืองๆ โอเค วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถป่าออดกาละแมกันครับ คันนี้เคยถ่ายคลิปไปแล้วนะฮะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นช่วงล่างอีกเนาะว่าเนี่ยเขาบรรทุกแค่ตันกว่าๆนะครับ ทรงเขาย่อได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะ รหัสดาวหนึ่งสาม ห้าห้าครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เห็นไหมช่วงล่างดูดิ โอ้โห สุดจัดเลยคันนี้ ย่อมากๆนะครับ เตี้ยแป๊กเลย เห็นไหม นี่ โอ้โห ใช้โช้คสี่ต้นนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ป๋าออดกะละแมมียางอะไหล่ล้อหน้า มียางอะไหล่ล้อหลัง นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่ามืออาชีพนะฮะ รับรองว่ายางล้อไหนแบนเราก็ไปต่อได้นะครับ เออ สุดยอด นี่แหละครับเขาเรียกว่าสายมืออาชีพนะครับ ยางไหลมีไว้ก็ดีนะครับ เผื่อเราไปวิ่งงานแล้วยางมันแบน ยางมันรั่วขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะได้มีล้อเปลี่ยนเนาะ นี่ ล้ออะไร ล้อหน้า มีไว้ดีนะครับนะฮะ มันไม่ได้ขอข้าวเรากินนะ <laughs> แล้วมันก็ช่วยให้เรามีประโยชน์ด้วยนะครับนะฮะ ช่วยทำประโยชน์ให้กับเราเวลารถเราเกิดยางมันรั่วขึ้นมา ยางแบนขึ้นมา เราจะได้ไปต่อได้นะครับ พวกสองล้อก็ อาจจะ ลุงลังนิดนึงแต่ว่า บอกได้เลยว่าถ้า ยางล้อหลังแบนเราก็มียางอะไหล่ ยางล้อหน้าแบนเราก็มียางอะไหล่เราก็ไปต่อได้นะ เราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ หาบล็อกถอดล้อ หาแม่แรง นะครับ หาคอนหนุนล้อไว้ หรือว่าไม้หน้าสามเอาไว้สำหรับ เอ่อเผื่อเอามาลองแม่แรงอะไรประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เราจะต้องมีไว้นะครับ เดินดูรอบๆรถป๋าหน่อย โอ้โห แจ๋วเลย รีโว่ สองจุดแปด ครับ แค่นี้ก็ถือว่าหล่อแล้วนะฮะ หาเงินได้แล้วนะครับ ป๋าก็ใส่ของมานะครับนะป๋าบอกว่าประมาณแค่ตันกว่าๆก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แต่จะให้เพื่อนๆได้ดูทรงย่อของเขา <laughs> น้ำหนักตันกว่าๆดูทรงย่อ <laughs> ย่อได้ใจไหม สองนิ้ว สุดเจ๋ง นี่แหละครับนะรถทรงสายย่อนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เห็นไหมครับ เอ่อ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับนะใครอยากทำสายย่อก็ลองดูนะ ดูไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ แหนบของป่านี้น่าจะสิบสองหรือสิบสี่มิลไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าน่าจะสิบสองมิล นะครับ ก็ จัดทรงแหนบแบบไม่ได้ดัดนะครับ ทรงแหนบก็คือเอาตรงๆเลย แล้วไม่มีลูกยาง นี่ฮะ เตี้ยมาก เตี้ยแป๊ก เอาละฮะนะพา รถรีโว่ สองจุดแปด มาให้เพื่อนๆได้ดูช่วงล่างกันเนาะ เผื่อจะใครที่อยากจะปรับแต่งช่วงล่างก็ลองดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายครับ